สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องปกปายเบิดสุกุสุคนพี่น้องจ๋าบรรยากาศตอนสองทุ่มหลังจากที่กินข้าวแลงแล้วพี่น้อง มื้อนี้บรรยากาศก็หนาวหนาวลมเย็น เดึกๆมาพอแห้งก็เย็น กลางเว้นก็บ่ปานใดเด้ กลับมาหนาวอีกแล้วสองมื้อ อันนี้ก็ลมได้ทั้งลมทั้งอากาศเย็น เดี๋ยวบ่มีสิพาไป ไต้เขียดกับยายรุ่นพี่น้องยายรุ่นกับพ่อใหญ่สร้างไปก่อนแล้วผุนเห็นแต่ไฟ เมื่อคืนนี่พากันไปไต้ ไต้กระแป้งอยู่แม่น้ำโขงเนาะ แต่มื้อนี้เพิ่นไปไต้เขียดขาย ออกมาทงหน้าแห่งลมหนาว ลมแห้งแห้ง ปกติไปไต้เขียดเขาสิไปช่วงร้อนๆ อากาศที่แบบเงียบสงัด แต่บ่ฮู้ว่าลมหนาวแบบนี้มันสิออกบ่ แต่มื้อนั้นน่ะเพิ่นลงมาไต่กับ สาววันน่ะได้บักหลายๆ เขียด เขียดอีโม แต่มื้อนี้บ่ฮู้ว่ามันเห็นบ่
บ่มีเขียดให้มันบ่มีเขียด
มันบ่ออกบ่ โอ้ยมามาหาเพิ่นมาหามื้อลม
หนาว
อากาศเย็นเพิ่นพากันมาไต่เขียดเล็กโตแล้ว
มันออกเบิ่ง
แต่ว่าเขียดมันก็ออกเป็นบางมื้อเด้ มื้อที่มันบ่ออกมันก็บ่ออก
โอ้ยลงมาบ่นั้น จุ๊บ
แต่มันก็มีพอได้เก็บพอได้หาอยู่ พอได้กินอยู่ แต่ถ้ามาบ่ถูกช่วงที่มันบ่ออกก็ บ่มี เนาะ มันก็ได้เขียด สามสี่ โตเพิ่นว่า แต่ว่าเขียดอีโม่
เอ๊ะ
นี่เด้ห่างก็ลงมาก็ได้ส่ำนี้แล้วว่า
ไปตีโง่เขาชวน
เมื่อคืนนี่ไปไต้
บ่อยากลงท่ง
ไปไต้กระปูนะกะได้หลายเติบเด้แต่ว่าให้อัน ลาวผู้พาไปเนาะเขียดได้บักหลายคันแม่นตั้งใจหาก็สิได้อยู่มื้อนั้น
อืม เขียดบ่เขียดตัวใหญ่เนาะ
เออเขียดโม่อยู่แถวฝั่ง
โอ้ยจะเป็นหาวเด้
โอ้ยมื้อนั้นคันแม่นข้อยจับข้อยก็สิได้หลายอยู่
จ้าเออ
แต่ข้อยน่ะก็บ่บ่ค่อยจับมื้อนั้น
เขาไม่ใช่หัวนี่
ข้อยข้อยเอาแต่ตัวใหญ่ โลดเข้า
กกคันนาใหญ่เอาหมดป่าแดงทุ่งแถวลงน้ำ
พากันเข้ามาไต่แถวสวนพี่น้องสวนผักนี่ล่ะ
บ่มีคันบ่ออกเลยไม่ใช่ก็บ่มี
นั่นอยู่แน่น ป่าข้าวโพดข้อยเห็นต้นเต้นแซวๆอยู่ มันหนาวแล้วมันบ่อยากออก มื้อนี้หนาวแฮงอีหลีเด้หนาวแฮงกว่าเมื่อคืนอีก เมื่อคืนนี่ก็บ่ได้หนาวปานนี้
อืม มื้อนี้สิบ่หนาวบ่
มื้ออื่นว่าสิไปไต่อันกระแป้งอีกเด้ ไปหาจับมาขาย บ่เห็นบ่แถวนี้
ลองจบจากคม
มื้อนี้บังเอิญเขียดก็บ่ออกพี่น้อง
โอ้
ได้น้อยเดียว
มือได้นะมาให้นี่ก็ลายใช่ไหมมาเลยมาวันที่จี้นี่
เป็นบางมื้อ
จี้นี่มือ มีได้แค่ บ่ออกค่ะมักตะกอนจะได้จักเบี้ยสองเบี้ย นี่
เริ่มพระจันทร์ขึ้นเด้อพี่น้องพุ่น
ครับ นี่
น้ำนี่ก็เกือบสิเต็มสระเลยพี่น้อง ที่ลุงเลินเพิ่นขุดไว้เนี่ย เบิ่งแหน่ ครึ่งแล้ว เงียบมิดซีรี ได้ยินแต่เสียงจิหรีดจิซ้อนห้อง อันในคุ้มที่เขาเจ้าขุดอันนายาลีนบ่ได้เต็มอยู่บ่ในห้องนี้น้อย
จะตัวมันได้มันลงมือ
โอ้ยเขียดเต้นแซว
มันได้ตาแดง
มันเต้นลงน้ำ
มาพอได้แต่มาเบิ่ง
เขียดกะลักแหสิเด้ เสียงเต้นจอมแจมจอมแจมอยู่ นั่น
มันเอาบ่ได้แหละ
หานกระต้องมาคุบเอา
ตอกแค่เอากระตอกมามันได้ตัวใหญ่ลีน่ะเขาเมาอยู่นี่
คุบบ่ได้หากระต้องพุ่นมันคุบ
เอากระตอกมาแล้วเด้คูบคูบแล้วมันเข้ากระตอก
ได้บ่
เนี่ยได้
ท่านผู้ชม
โอ้บ่ทันมันนะมันแห่
มันกระโดดลงน้ำเบิดต้มแต้มต้มแต้มอยู่
บ่ได้พกตาแดง
มันอยู่ในตะฟัง
ย่างลงไป
ย่างได้มันกระโดดต้มแต้มต้มแต้มลงเบิดล่ะ
ย่างไปเบิ่งมัน มันมีแต่ตัวใหญ่เลย อยู่ฝั่งนึงแหละข่าวต้น
โอ้นั่นโดดลงแล้ว พุ่น มันอยู่ไก่ฝั่งนั้นได้เลยนะ กระโดด มันมาอยู่ไกลน้ำนี่ดันโดดอีกแล้ว
พูด
นั่น ตูนจอมแจมจอมแจมลงไปแล้ว
เดือนหกมาเกี่ยกับกบลงนี่วะ
อืมมาไข่เต็มอยู่ชวนเท่านี้เลย
โอ้ย
น้ำใสใสเด้อพี่น้อง
โอ้ไม่ได้เกียดโม่ก็
แล้วเอื้อนอยู่ในปล่อยว่าอันนั้น
นั่น
โอ้ยนั่นนั่นหมดนั่นเห็นบ่เห็นเอาโตนั่นนั่นนั่น
ตุ้มใหญ่
เห็นบ่ท่านผู้ชม
เลี้ยวมาในแก่แบบนั้นจะเบิ่งเลยนะ
น้ำมันโคมอยู่เบิด
เออ มาอยู่ใกล้น้ำ
พูด
นั่น
เจ้า อยู่ได้มันเด้อ ถือปลามาปล่อยแล้ว เอาบุกี้ เอาบัวมาปลูกเลย
น้ำมันหลายโพดแล้วนี่
บัวยัง
เอาให้มันผัก มันปลาสด จะเหงาช่องอ่ะ อู้อันนี้แล้ว ปล่อยปลาเอาบัวมาปลูกให้ โอ้กระเบื้องเท่เลยเนาะ ตัวเดี๋ยวมันสด คืนหนึ่งผมผมเอา
กระโดดลงน้ำเบิดแล้ว
พันมาดอก
บ่ได้ น้ำก็ใสใส นั่นโดดลงอีกแล้ว ตวมนั่นเด้
บ่ได้มันนอกมันลงมือ
ได้บ่ กระโดดดงดงไล่กับท่าน เขียดอีโม่ท่านผู้ชม เขียดอีโม่นะจ๊ะ
บ่ได้เลย
เกือบกระโดดลงน้ำ ได้ยินแต่เสียงธนูวาวพี่น้องเขาเจ้าเปิดเอ่อปล่อยวาว
หาโต้ก็บ่อิ่ม
ได้เลยได้สามบาท
นี่ท่านผู้ชม เขียดก็ได้ซ้ำนี่มันบ่ออก อืม มันมีแต่แถวแคมน้ำก็กระโดดลงน้ำเบิดเนาะ ได้น้อยเดียว มื้อนั้นเพิ่นได้บักหลายๆหนึ่ง ได้เป็นกิโล ไปไต้เขียดก็เขียดบ่ออกพี่น้องมื้อนี้มันลมหนาว เออ ก็เลยพากันขึ้นมา อากาศมันหนาว ไปหาดังไฟมกมันพุ่น
ดังได้แล้วจ้า
ลมลม กลางคืนก็ลมเด้พี่น้อง ลมหนาวอากาศเย็นอีกรอบ ลมแห้งแห้ง สิมาหาดังไฟ หมกมัน เห็นยังทำ ลงมาหาหมกมันเนี่ยเอามันลงมาหมก คันอากาศหนาวแล้วก็ดังไฟซุมื้อ ดังไฟให้หมา หมกมันพี่น้อง อากาศหนาวๆแบบนี้บ่หมกมันกับ หมกในมะขาม
เอา
เอาขี้เถ้าถมมันจังบ่ไหม้
เผือกยังรุ่นเลย
เอาเผือกหมกเติงบ่ได้
กี้นี่แหละเธอเอามาหัวนะแล้วเอามาหมกแล้วมึง มันจึงเป็นอะไรเธอ
นี่มัน อันนี้บ่เป็นม่วงบ่นี่ โอ้ยมันไข่มันเหลืองเลย อันนี้บ่แม่นมันสวนบ่มีเลย
มันบ่เอื้อ
อืมนี่ มันเหลือง อันนี้มันน่าจะเป็นมันขาว ขาวๆเหลือง อันนั้นก็มันเหลืองหั่นบ่
เอามาแต่เฮือนนะ
อืมนี่หมกหมกหมกนะ หัวใหญ่อะมันนานสุกเขาต้องหมกหัวน้อยๆ สุกไว อยู่ใสหนาวแน่พี่น้องจ๋า อยู่บ้านบ่มีน่ะกลับมาหนาวสองมื้อแล้ว กลางเว้นก็ลมอยู่เบิดมื้อ ยายรุ่นน่ะมาแต่ไต้เขียดเพราะว่าไปทอนผ้าเด้
เอาบ่ตุ้น
ไปไต่เขียดก็บ่ได้มื้ออื่นสิไปจับอันอีปูแป้นอยู่แม่น้ำโขงนะจ๊ะ ไปไต่เขียดพร้อมเขียดน่ะหลายไปมื้อก่อนวานเนี่ย เขียดก็ได้หลาย
หนาวพี่น้องเสื้อบ่บ่ได้หนาวเย็น
ไปไต่เขียดบ่ได้กลับมาทอผ้าอีก ได้จักผืนละยายลุน
จักแม่นหกเจ็ดหรอบ่
ได้หกเจ็ดผืนแล้วนะจ๊ะแต่ว่าหูเครือนี่มันสิเป็นอีกลายหนึ่งพี่น้องแต่บ่มีว่ามันขี้ลายอืม
งามไหม
ลายนี่แฮงบ่มีว่าสิให้เพิ่นเอาลายใหม่มาทออยู่ที่เป็นลายดอกอะแหมเป็นหูกอันสีเขาอะ
บ่มี ถามเขาแล้วเก็บบ่เป็น
ไปเซาเขาเจ้า
เขาต่ำอยู่เนาะ
เดี๋ยวเขาตำแล้วก่อน
ใช่แล้วเขาก็ต่ำขาย
อันนี้หูกสองเขาถ้าหูกสี่เขามันเป็นหูกลายผ้าลาย
โอ้
ได้หกเจ็ดผืนแล้ว
อ้าวเฮ้ยดึกบ่สุดกันโลดโอ้ยคันได้ลมมันก็ของหันแล้วก็ของนี้ของไปตะกี้เถอะหนวดสิเบิดก็บ่เบิด